สวัสดีครับผมตาลมิตซูชูเกียรติยนต์กระบี่นะครับ
สวัสดีค่ะ นุชนะคะ จากมิตซูชูเกียรติยนต์กระบี่ค่ะ วันนี้นะคะ นุชกับน้องตาลนะคะ จะมาแนะนำรถนะคะมิตซูบิชิ ไททันนะคะ double cab 4 ประตูเตี้ยของเรานี่เองนะคะน้องตาล รถตัวนี้นะคะ ราคารถอยู่ที่ 682,000 บาทนะคะ เป็นรถปีอะไรคะน้องตาลคะ
เป็นปี2021นะครับเป็นปีไม่ล่าสุดเลยตัวนี้
ปีไม่ล่าสุดเลย ใช่ค่ะรถตัวนี้ก็คือจะมีการตกแต่งมานะคะ เดี๋ยวรบกวนน้องตาลนะคะ ช่วยอธิบายพี่ดูหน่อยว่าตรงนี้มันมีการตกแต่งอะไรมาบ้าง
ครับนะครับถ้ามองจากด้านหน้านะครับก็จะเห็นเด่นชัดเลยก็จะเป็นตัวกรอบกระจังหน้าสีแดงตัดดำนะครับตัวนี้ก็จะเป็นผ้าตกแต่งเพิ่มเติมนะครับจากจุดแต่ง S Sporty นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเดิมที่เนี่ยตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับซึ่งการเราเอาจุดแต่งมาครอบซึ่งมันจะดูเนบสนิทกับชิ้นงานเดิมของตัวรถนะครับ แล้วก็มาด้านชายล่างนะครับก็จะเป็นสีดำสีขาวแล้วก็ตัดแดงตัวนี้จะเพิ่มความสปอร์ตนะครับดุดันในตัวรถแล้วก็เราจะมีคิวดับด้านหน้าเนี่ยครับตัวนี้ก็เดิมๆจะเป็นสีโครเมียม ซึ่งมันจะดู คัดกันถ้าเกิดว่าเราจะเป็นกระจังหน้าดำแดงเลยซึ่งตัวนี้เป็นสีโครเมียมเราก็ จัดเพิ่มเติมมาก็คือเป็นจุดฝ้าขอบนะครับก็จะเป็นสีดำไอ้กาวเซตกันเลย ตัวนี้มันจะดูสวยงามดุดันนะครับแล้วก็ไฟหน้าเนี่ยครับตัวนี้ไฟหน้าก็จะเป็นระบบ โปรเจคเตอร์แล้วก็มาคูไฟตัดหมอกแล้วก็ไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปชมด้านข้างกันนะครับว่ามีได้มั่ง
ล้อแม็กสวยจังเลยค่ะน้องตาลล้อแม็กเป็นครอบขนาดเท่าไหร่คะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับเป็นล้อแม็กลายซิ่งนะครับจะกูบยาง2 3 5 4 5 18นะครับถ้าว่าเดิมๆตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ16ซึ่งเราก็จับตกแต่งเพิ่มเติมใหม่เอามาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ18นะครับแล้วมาต้นด
กระจอีกเลย
กระจกมองข้างนะครับ จะเป็นฝาขอบสีดำจับคู่กับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยที่เราใช้ใช้จะเป็นท่ออากาศนะครับที่เป็นนุชบอก
เสาอากาศ
ตัวนี้ก็จะเป็นจุดเสาอากาศตกแต่งจากจุดแต่งเช่นกันนะครับจุดสเกิร์ตข้างเป็นสีเดียวตัวรถนะครับสีขาวแล้วก็ตัดดำแดงนะครับความสวยงามของจุดแต่งจุดนี้ก็คือจะเนบเนียนกับชิ้นงานของตัวรถเลยนะครับจะเนบกับ body เลย
ดูไม่รู้เลยเนาะเพราะว่ามันดูคลึงมอง
ใช้กับตามองโดยตาเปล่านี่คือมันก็เหมือนมาจากโรงงานเลย
ขายค่ะ
เนี่ยครับเวลาเราปิดก็มองจากด้านข้างไกลๆก็จะเหมือนชิ้นเดียวตัวทั้งเลยตัวนี้เรียบร้อยหมด
ตัวนี้โดดเด่นขึ้นมาเลยค่ะน้องตาลค่ะ
ตัวนี้นะครับจะเป็นชิ้นส่วนที่มาติดตั้งเพิ่มเติมซึ่งจะเป็นชิ้นส่วนครอบแม็กไลเนอร์นะครับจะเพิ่มเป็นสั้นขึ้นมาให้ดูสวยงามสปอร์ตนะครับแล้วก็จับคู่กับเก็บหลังคานะครับตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ดุดันเลยสวยงามแน่นอน
รถคันนี้โลดด้วยใช่ไหมคะน้องตาล
โลดด้วยครับตัวนี้เราจัดออฟเซ็ตให้ลูกค้าไม่หมดเลย เมื่อที่ผมแนะนำไปด้านหน้าด้านหน้าจะเป็นล้อแม็กกว้าง9 ครึ่งนะครับแล้วก็ด้านล่างเราจะเป็นล้อแม็กขนาดกว้าง10 ครึ่งนะครับมาพร้อมรัดกับยางเนี่ยขอบ265 40 18นะครับ จะดูดุดันสวยงามดูสปอร์ตเลยพี่นุชตัวนี้ด้านล่างเนี่ยโลด3
โลดเท่าไหร่อะคะน้องตาลคันนี้
นิ้วครับก็คือออฟเซ็ตใช้งานกันหน้าซ่องล่างซ้ำนะครับตามสเปควัยรุ่นตัวไปเลย
และอ๋อ ก็คือด้านหน้ารถ2 นิ้วด้านหลัง3 นิ้วนั่นเอง
ใช่ครับ
เรามีสติกเกอร์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นสติกเกอร์จากชุดแต่งนะครับ S Sporty นะครับดูเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถ
ด้านหลังใช่ไหมคะน้องตาลมีตกแต่งอะไรเพิ่มเอ่ย
ใช่ครับ จะเป็นสีขาวที่เรียบตัวรถตัดขอบชายหลังเป็นสีดำแดงนะครับ แล้วก็จะมีโลโก้ S Sporty นะครับตัวนี้
ดูสปอร์ตมากเลย
ดูสปอร์ตครับ ภายในกันนะครับสำหรับเครื่องเล่นนะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่น CD DVD นะครับแล้วก็ FM วิทยุต่อไปเลยแล้วก็จะมีช่องนะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ในรถยนต์นะครับส่วนระบบ A นะครับก็จะเป็นระบบ A ตัวไปเลยเหมือนกับในรุ่นต้นครึ่งแล้วก็ต้นเดียวแล้วก็จะมีตัวลายฟ้าให้นะครับในตัวที่ประตูตัวนี้ แล้วก็ด้านหน้านะครับระบบความปลอดภัยของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของถุงลมสายขวานะครับจะเป็นถุงลมแอร์แบ็กสายขวาเลยไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายนะครับเป็นที่ทางผู้โดยสารหรือจะเป็นด้านขวามือที่ด้านคนขับนะครับที่พวงมาลัยของเราเนี่ยก็จะมีแอร์แบ็กถุงลมให้เรียบร้อย สำหรับนะครับที่หนังผู้โดยสารตอนหลังก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับ สีเทาตัดดำนะครับ
โอ้นี่น้องตาลจะพามาชมห้องเครื่องเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะครับ128แรงม้าจะตอบโจทย์ในด้านการประหยัดน้ำมันแล้วก็ความเร่งด้านการเร่งเส้งตัวนี้มิตซูบิชิเราก็ขึ้นชื่อเลยเรื่องความเร่งนะครับ
ใช่ ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,500 จับขวบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เลยนะครับระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์5 speed นะครับพี่นุชถ้าเกิดว่า พนักงานเงินเดือนประจำเนี่ยพี่ต้องการออกรถคันนี้ต้องจ่ายค่าท่านได้มั้งอ่ะ
โอ้ถ้าเป็นพนักงานประจำนะคะน้องตาลค่ะเรานะคะถ้าเรามีสลิปเงินเดือนนะคะลูกค้าที่เป็นพนักงานประจำเราใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลังได้นะคะ3 เดือนนะคะหรือไม่ก็เป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ statement ย้อนหลังสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชน แต่นี่ก็สามารถออกรถคันนี้ได้แล้ว
พี่นุชถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าพวกเนี้ยต้องจ่ายค่าท่านได้มั้งอ่ะพี่
ค่ะ ถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวนะถ้าลูกค้ามีใบประกอบการนะคะนุชขอแนะนำในเรื่องของใบประกอบการนะคะแล้วก็ statement ย้อนหลังนะคะหรือถ้าลูกค้าไม่มี statement ไม่เป็นไรค่ะสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนคุณก็สามารถออกรถคันนี้ได้เหมือนกันค่ะ
สำหรับ EP นี้นะครับผมตาลกับพี่นุชก็ตัวลาไปเพียงแต่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะ ลูกค้าคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe ให้เรานะคะกับมิตซูชูเกียรติยนต์กระบี่ด้วยนะคะ ถ้ายังไงวันนี้นะคะ นุชกับน้องตาลขอตัวลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ